วันนี้จะมีอะไรให้กินไหมนะ นั่นเสียงอะไรอะ เธอเป็นอะไรหรอ ผีหลอกตกใจทำไมเรา เธอก็เป็นผีเหมือนกัน เออ นั่นน่ะสิ <laughs> ว่าแต่เป็นอะไร ทำไมถึงร้องไห้ เราถูกแฟนที่เป็นมนุษย์ทิ้ง เราผิดด้วยหรอที่เราเกิดมาเป็นผีกระสือ เราผิดด้วยหรอที่เราไม่ใช่คนแบบเขา เราเสียใจ เราก็ถูกมนุษย์ทิ้งเหมือนกัน ไม่ผิดหรอกที่เราเกิดมาเป็นแบบนี้ เราแค่ไม่ใช่สำหรับเขา เพราะฉะนั้นอย่าเสียใจไปเลยนะ
เอ จะว่าไป นายกระหังเนี่ยก็ดูใจดีเหมือนกันนะ มีซิกแพคด้วย เซ็กซี่สุดๆ ดูกระด้งนั่นสิ พออยู่บนตัวเขาอะมันเท่มากเลย ตัวเราเองก็เพิ่งอกหัก ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ตอนเนี้ย มันจะเร็วไปไหมนะ แค่คิดก็จะกระจี้หัวใจแล้วอะ ดูไปดูมายายกระสือนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะ ผมยาวๆมีแต่หัว ดูไส้ที่ขดไปมาสิ ไหนจะตับไตและปอดอีก ดูไม่เหมือนใครแต่โดนใจเรา แต่เธอเพิ่งอกหักมานะสิ เขาจะรับรักเราไหมนะ
เราคงต้องไปแล้วนะ เธอจะไปไหน เราขอติดตามไปด้วยได้ไหม เราเป็นเพื่อนกันนะ
ความรักของกระหังหนุ่มและกระสือสาวค่อยๆก่อตัวขึ้น จากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟน ทั้งสองเข้ากันได้ดี อาจเพราะเป็นผีเหมือนกัน ก็เลยใช้ชีวิตไปในทางเดียวกัน กินอาหารแบบเดียวกัน ทั้งคู่ยังตกลงกันว่าจะไม่ทำร้ายใคร แต่จะทำความดีเพื่อช่วยเหลือคนอื่น
เรามีอะไรจะให้เธอด้วยนะ อะไรหรอ นี่ไง สวยจ้า เธอเอาเงินที่ไหนไปซื้อ เราเก็บมาจากถังขยะ แต่สภาพมันยังดีอยู่ เราเลยเอามาให้เธอ ขอบใจนะ ติดผมให้เราหน่อยสิ เราสวยไหม เราเจอบ้านที่ส้วมเต็มแล้วนะ ตามเรามาสิ นี่ไง เราจะกินให้หมดเลย ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องกลิ่นมากวนใจ เหม็นๆอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้แหละ ใช่เลย ขยะเต็มเลย ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยปลาในคลองต้องตายหมดแน่ เราจะกินขยะในคลองให้หมด ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องทนกับกลิ่นเหม็นๆ น้องสาวมาเดินคนเดียวเหรอจ๊ะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ ใครบอกให้น้องมาเดินที่เปี่ยวคนเดียวล่ะ ผู้หญิงแบบน้องเนี่ยสเปคพี่เลย แล้วผู้หญิงที่มีแต่หัวกับไส้แบบนี้ละจ๊ะพี่ ชอบไหมชอบไหม อย่าทำอะไรผมเลยนะคะ ผมกลัวแล้วผมสัญญาครับว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก